สวัสดีทุกท่านนะครับผมพบกับผมหมอซองนะครับกับ random ดวงชะตาความรักของคุณนะครับเหมือนกับการเป็นการดูดวงทั่วๆไปนะครับเป็นการ random นะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งนะครับซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ ก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับสำหรับคนที่ดูชุดนี้หรือผ่านมาเจอนะครับก็มาดูเรื่องความรักส่วนตัวของคุณกันว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูที่ดวงชะตาของคุณก่อนนะครับไพ่ใบแรกขึ้นมาว่า Queen of Cup นะครับ แล้วก็ The Tower เข้ามากับไพ่ขึ้นมา1ไม้เท้าเข้ามาใครหลายคนคงเหมือนกับความสัมพันธ์เนี่ยอาจจะเหมือนกับ Queen of Cup นะครับไพ่ใบแรกมาก่อนเลยอาจจะเรียนรู้การรู้จักกันมาอย่างยาวนานเช่นเคยผ่านทางโซเชียลทางไกลนะครับหรืออาจจะเหมือนกับคนที่เด็ก Queen ถือถ้วยอ่ะเป็นเหมือนกับคนที่เหมือนกับชะตาที่เรียนรู้กันมาก่อนหรือเปิดใจคุยกันไปแล้วเปิดใจรักไปแล้วเวลาคุณรักใครเนี่ยอันนี้ขอทำนายดวงชะตาของคนที่ดูความรู้สึกของคุณก่อนนะกันเวลาคุณเปิดใจรักใครหรือว่ารู้สึกกับใครเนี่ยอาจจะเหมือนกับคนที่ทุ่มเทเต็มร้อยอาจจะเปิดใจไปเลยแสดงตัวตนให้ชัดเจนไปเลยแต่มารู้ทีหลังว่าไพ่ขึ้นมาคือหนึ่งไม้เท้านะครับอาจจะเป็นการร่วมเดินทางเจอกันทางไกลทางเดินทางหรือคนแนะนำนะครับหรืออาจจะเรียนรู้จากการงานการศึกษาการเรียนก็ได้เพราะไพ่สองใบนี้เหมือนกับชะตาคนที่ดูไพ่ชุดนี้เนี่ยเหมือนกับคุณเองอาจจะเหมือนกับเรียนรู้กันอะมันเหมือนกับการเรียนรู้มาด้วยกันทำงานด้วยกันศึกษาดูใจกันมาอย่างยาวนานใครหลายคนที่รักเขาขนาดนี้ทุ่มเทใจขนาดนี้เนี่ยอาจจะเหมือนกับหนึ่งไม้เท้าเข้ามาอาจจะเหมือนกับความรู้สึกที่เฮ้ยเคยไปเที่ยวกันนะเคยไปทำสิ่งต่างด้วยกันอาจจะมีคำสัญญาหรือวางแผนอนาคตไว้ด้วยกันตั้งมากมายฉันคนที่เลือกไพ่ชุดนี้นะครับที่มาผ่านมาดูเนี่ยขอตอบแบบนี้นะว่าคุณอาจจะเป็นคนที่รู้สึกกับเวลารักใครอาจจะมั่นคงจริงจังมองถึงอนาคตเป็นคนจริงจังความสัมพันธ์เป็นคนที่จริงใจแล้วก็เปิดใจให้ใครเข้ามาหาคุณเนี่ยคุณก็เป็นคนที่เปิดให้เขารู้หมดเลยว่าคุณเป็นคนยังไงบ้างรักแบบไหนชอบยังไงยังไงเป็นคนยังไงอะไรอย่างเงี้ยเลยนะใครหลายคนที่มาดูชุดนี้ อาจจะเป็นธาตุไฟหรือธาตุน้ำก็ได้นะครับก็ลอง search ดูนะครับใน Google นะมีหลายๆอย่างบอกแต่ถ้าเกิดไม่ใช่ธาตุหรือว่าที่ไม่ตรงเนี่ยก็ขอบอกไปแล้วว่าอาจจะผิดพลาดไปบ้างหรืออาจจะไม่ตรงกับทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นไพ่ใบต่ออาจจะเป็นเขาเองนะครับสามดาบอาจจะเป็นธาตุลมก็ได้อาจจะเป็นเขาเองก็ได้นะที่เป็นธาตุนี้หรือคุณเองก็ที่เป็นธาตุนี้เข้ามาธาตุลมธาตุน้ำแล้วก็ธาตุไฟเป็นหลักนะครับแต่ไพ่ใบต่อมาขึ้นมา The Tower กับไพ่สามดาบปัญหาของคุณสองคนเนี่ยจะเป็นปัญหาเรื่องพอเราวางแผนอนาคตไว้ด้วยกันเนี่ยอาจจะเกิดเรื่องความไม่เข้าใจกันหรืออยู่กันมาอย่างยาวนานเนี่ยรักกันมาอย่างยาวนานจะมีปัญหาเรื่อง Tower กับไพ่สามดาบเช่นปัญหาเรื่องรักสามเศร้าคบซ้อนนะครับหรือความรู้สึกที่ถูกทำร้ายจิตใจการพูดจาหรือการใช้อารมณ์ต่อกันพอไพ่ขึ้นมา The Tower เข้ามากับไพ่สามดาบหมายความว่าคนที่สร้างชีวิตด้วยกันหรือว่าเรียนรู้กันมาหรือสร้างความมั่นคงมั่นใจแก่กันมาเนี่ยมันเหมือนกับตอนนี้อาจจะถูกพังทลายไปเพราะคนอื่นนะครับอาจจะมีคนอื่นมาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์ของคุณก็ได้ฉันควรเลือกไพ่ชุดนี้หรือ random นะครับมาดูคลิปนี้เนี่ยขอตอบว่าสิ่งคุณให้เขาไปมันคือความจริงใจมันคือน้ำใจมันคือความรักที่คุณให้ไปหมดทั้งใจแล้วอะมาดูกันดีกว่าว่าไพ่เนี่ยอยากจะบอกอะไรคุณบ้างนะครับคุณเลือกไพ่ชุดนี้นะว่าความรักของคุณเนี่ยเหมือนกับเป็นยังไงบ้างพลังงานเป็นแบบไหนบ้างนะครับ ไพ่ขึ้นมานะครับ House of Flower ใครหลายคนค่อนข้างจะเกี่ยวข้องกันสร้างครอบครัวหรือว่าเคยอยู่กันแบบครอบครัวหรือวางแผนอนาคตไปด้วยกันอบอุ่นอย่างมากเคยมีสิ่งที่สวยงามต่อกันอย่างมากเลย House of Flower เนี่ยเป็นไพ่ของการที่เหมือนกับเคยมีบ้านนะครับวางแผนสร้างครอบครัวเห็นไหมครับหรือเคยอยู่ด้วยกันอย่างอบอุ่นเคยอยู่กันแบบความรักความเข้าใจความมั่นคงไม่คิดว่าจะเลิกกันเลยอ่ะไม่คิดว่าจะพังทลายหรือเคยมีสิ่งที่สวยงามต่อกันมาก่อนนะครับชั้นไพ่ House of Flower เนี่ยมันเหมือนกับสิ่งที่มันสวยงามบ้านที่เราเคยมีด้วยกันหัวใจที่มีความรักให้แก่กันมันเคยเป็นแบบนั้นมาก่อนแต่อยู่ก็อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่มันเรื่องของการที่พังทลายไปกับสิ่งที่เคยดีเคยรักกันไปอยู่ก็พังกันไปเพราะเรื่องของอยู่ก็เกิดขึ้นอะไรอย่างนี้เลยนะแล้วมาดูไพ่ของคนนั้นของคุณกันดีกว่านะครับว่าเขาเป็นยังไงบ้างรู้สึกยังไงคุณบ้างนะครับตอนนี้เลยนะคนที่ผ่านมาดูคลิปนี้ก็สามารถดูได้นะครับ ไพ่ใบแรกนะครับ2ดาบนะครับหรือ Two of Swords เข้ามาคนคนนี้ค่อนข้างจะไม่เข้าใจปัญหาของคุณโดยการที่อาจจะเหมือนกับหลายๆคนเนี่ยอาจจะอาศัยเวลาเขาไม่พอใจหรืออะไรไปก็จะมีการที่เงียบๆหรือการที่เหมือนกับพอมีอะไรปุ๊บอาจจะไม่ได้พูดแต่เน้นการที่เหมือนกับไปทำอะไรที่เขาเรียกว่าอะไรอะหนีปัญหาเอาปัญหาไปแบบพอรู้ว่าคุณไม่ดีพอหรือมีปัญหากับคุณเนี่ยก็เลือกที่จะเอาคนอื่นเข้ามาแทรกกลางเห็นไหมครับ The Lover เข้ามาแต่คนคนนี้เขาก็รู้นะครับว่านี่คือความรักแท้ของเขาอะนะครับ The Lover Queen of Wands เข้ามาเขามองตัวตนของคุณว่าคุณเองเนี่ยจะเหมือนกับคนคนหนึ่งที่รักเขามั่นคงกับเขาจริงจังกับเขาแต่มี Queen of Wands เข้ามาเห็นไหมครับกับไพ่สี่ถ้วยอาจจะทำดีมาตลอดแต่บางทีคุณอาจจะทำอะไรไปโดยที่ไม่รู้ตัวเช่นความคิดหรือการที่คุณอาจจะนิ่งหรือติดงานหรือติดอะไรก็แล้วแต่หรือยุ่งอยู่กับอะไรก็ตามแต่คนคนนี้จะมองว่าพอคุณทำไม่ดีปุ๊บหรือพอมองว่าคุณเป็นปัญหาปุ๊บเนี่ยกลับรับไม่ได้เลยเพราะเขาเองค่อนข้างจะเชื่อมั่นในตัวของคนเลือกไพ่ชุดนี้หรือคนที่อยู่ตอนนี้ว่าคุณเป็นคนที่รักจริงมั่นคงยังไงคุณก็จะรักเขาหรือดีเขามาตลอดยังไงก็ไม่มีวันที่จะน้อยลงไปหรอกหรือพอมีปัญหาปุ๊บหรือพอคุณทำแบบนั้นปุ๊บแล้วเนี่ยพอมันน้อยลงไปหรือว่าทำอะไรไปรู้สึกว่าเป็นปัญหาหรือไม่โอเคเรื่องของความคิดของคุณบางทีคุณอาจจะมีความคิดของคุณบ้างนะครับหรือมีการวางแผนชีวิตหรือการทำอะไรไปแล้วแบบเชื่อมั่นว่าเราทำด้วยความรู้สึกมั่นใจหรือความรักจริงๆแล้วแหละนะครับพอดีบางอย่างที่ทำลงไปแล้วมันไม่ใช่หรือทำไปแล้วมันเหมือนกับไม่เข้าใจกันนะครับหรือเกิดปัญหาขึ้นมาเนี่ยคนคนนี้ก็รู้ครับว่านี่คือรักแท้ของเขาเขาก็เลยเลือกที่จะเหมือนกับตัดสินใจที่จะเอาคนอื่นเข้ามาหรือว่าการนิ่งเงียบการเฉยชากับคุณไปฉะนั้นมาดูกันดีกว่าว่าเขาจะ take action กับคุณยังไงบ้างกับปัญหาความรักครั้งนี้นะครับผมเลือกไพ่ชุดนี้มาดูกันดีกว่า นะครับ มาดูกันว่าคนคนรักของคุณเนี่ยนะครับเขารู้สึกยังไงบ้างแล้วเขาจะ take action ยังไงกับคุณบ้างนะครับ ไพ่ใบแรกนะครับขึ้นมาว่า The Moon เข้ามานะครับคนคนนี้น่าจะเหมือนกับยังรู้สึกยังห่วงยังรู้สึกถึงความเข้าใจยังรู้สึกถึงความเจ็บปวดความเสียใจที่ทำผิดกับคุณ10ดาบหมายความว่าคนคนนี้นะครับเหมือนกับเจ็บปวดไหม10ดาบเข้ามากับ The Moon เขาอาจจะเจ็บปวดที่ต้องเสียคุณไปจริงๆถ้าสุดท้ายแล้วถ้าเกิดเขาเสียคุณไปจริงๆนี่ความรู้สึกของเขานะเขาคงจะบอกคุณว่าเขาคงเจ็บอะฉะนั้นถ้าเกิดใครเลือกดูคลิปนี้นะครับหรือผ่านมาเจอแล้วเหมือนกับเสียคนรักไปหนีเป็นห่างกันไปเนี่ยคนรักของคุณเองเนี่ยก็เจ็บแล้วก็เสียใจนะครับเจ็บปวดที่ต้อง ทำผิดไว้กับคุณหรือทำแบบนี้ทำสิ่งนี้ไว้กับคุณเนี่ยแต่เห็นไหมครับว่า10ดาบเข้ามาเขาคงเสียคุณไปไม่ได้หรอกถ้าเกิดเขาเลือกได้แต่ใคร คงเลิกกันไปแล้วคงไม่อยู่แล้วคงไม่ยอมอยู่ให้เขาแบบกลับมารักกลับมาดีกลับมาอะไรอีกต่อไปแล้วแหละคนคนนี้เหมือนกับเขารู้ตัวนะครับว่าทำอะไรผิดกับคุณบ้างแต่จะทำอะไรไปโดยไม่ได้สติฉันมาดูไพ่อีก2ใบ Queen of Swords เข้ามานะครับ แล้วก็ไพ่3ถ้วยทำนายสิ่งที่เขาจะ take action กับคุณก่อนหรือคือการที่เหมือนกับเขาปล่อยคุณตัดสินใจก่อนพอไพ่ขึ้นมาเนี่ย Queen of Swords เข้ามากับไพ่3ถ้วยเห็นไหมครับไม่ว่าเขาจะทำอะไรก็ตามเขาหันมามองคุณเสมอเลยผมเลยทำนายว่าคนคนนี้ยังไม่หมดห่วงนะยังมีความรู้สึกที่ยังห่วงคุณอยู่แต่เขาเลือกที่จะตัดสินใจที่ให้คุณเนี่ยมองหรือตัดสินใจดูคุณก่อนว่าคุณจะทำอะไรหรือทำอะไรเพื่อเขาบ้างนั่นครับคุณเลือกไพ่ชุดนี้เลยมาดูกันดีกว่านะครับว่าคนรักคุณที่ทำแบบนี้เนี่ยนะครับ random คลิปเนี้ยเป็นการดูดวงส่วนตัวด้วยนะมาดูกันดีกว่าว่าเขาจะกลับมาไหมติดต่อมาไหมหรือว่ามีความรู้สึกที่จะพูดอะไรกับเราหรือเปล่าอยากพูดอะไรอยากบอกอะไรกับเราไหม ไพ่2เหรียญนะครับเหมือนกับเขาไม่แน่ใจในความสัมพันธ์ว่าเขากลับมาแล้วเนี่ยมันเหมือนกับคุณก็ดีนะแต่เขาเหมือนกับหนีปัญหามากกว่าเพราะไพ่หนึ่งดาบเข้ามาเห็นไหมครับเหมือนเขาเลือกที่จะหลีกเลี่ยงปัญหาหนีปัญหาจากคุณไปนะครับเขาเองก็ยังเอาแน่นอนไม่ได้ผมเลยไพ่2เหรียญเข้ามากับไพ่1ดาบหมายความว่าคนคนนี้แค่หนีปัญหาไปสุดท้ายพอเขาโบยบินหรือเขาออกไปแล้วเนี่ย10เหรียญเห็นไหมครับเขาจะตัดสินใจ6ไม้เท้ากับ10เหรียญเข้ามาก็เลยทำให้คนคนนี้จะมีการ take action โดยการที่ยังมีการกลับมาพูดคุยกลับมาติดต่อกลับมารักษาสิ่งดีกลับมานึกขึ้นได้ว่านี่คือความมั่นคงกลับมาเห็นคุณค่าคุณในภายหลังก็เลยทำให้ถ้าเกิดใครในการที่เลือกดูไพ่ชุดนี้เนี่ยคุณอาจจะเป็นคนนึงมากกว่าที่โบยบินไปแล้วตัดสินใจไปแล้วเพราะเขาลังเลกับเราหรือในความสัมพันธ์ที่เอาแน่เอานอนไม่ได้ไม่ชัดเจนไม่มั่นคงหรือไม่ยอมเป็นตัวเลือกแต่พอคุณไปแล้วเสียคุณไปแล้วเนี่ย ถ้าเกิดมันสายไปคุณอาจจะเป็นคนที่ตัดใจ Queen of Swords เข้ามาเห็นไหมครับตัดสินใจที่จะไม่กลับไปเจ็บปวดหรือกลับไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นรักสามเศร้ารักซ้อนหรือความสัมพันธ์ที่เป็นตัวเลือกหรือไปดีอีกมันเหมือนกับมีกำหนดเวลาของคุณคนที่เลือกไพ่ชุดนี้นะนี่ความรู้สึกของคุณที่คุณอยากจะบอกเขาด้วยนะครับและไพ่ขึ้นมา10เหรียญก็6ไม่ทำหมายความว่าคนคนนี้เขาจะคิดได้สุดท้ายเขาจะกลับมาเพราะ10เหรียญเรื่องบ้านเรื่องเงินเรื่องผลประโยชน์เรื่องครอบครัวที่อบอุ่นและ6ไม้เท้าหมายความว่าการเป็นสิ่งดีที่เขายังต้องการคุณและยังอยากจะไปต่ออยู่นั่นเอง มาดูไพ่ใบสุดท้ายกันดีกว่านะครับเป็นไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ Oracle นะครับว่าอยากจะบอกอะไรกับคนที่ random มาเจอคลิปนี้ว่าดวงชะตาของคุณช่วงนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ไพ่ขึ้นมา The Gardener นะครับ อันนี้ผมขอตอบแบบนี้กันว่าคนที่เลือกไพ่ชุดนี้เนี่ยจะเป็นคนที่โสดด้วยหรือหลายๆคนอาจจะเพิ่งจบความรักมาหรือเลิกลาคนรักไปอ่ะแต่สิ่งที่คุณเพาะปลูกเอาไว้ไม่เหมือนกับ The Gardener คุณเหมือนกับชาวสวนอยากจะบอกคุณแค่นั้นเองว่าความรักคุณคุณทำดีมาตลอด ก็เลยอยากจะแนะนำว่าคนที่เลือกไพ่ชุดนี้ random มาเจอเนี่ยความรักของคุณเหมือนกับเริ่มเพาะปลูกเริ่มเติบโตขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งคุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับปลูกต้นไม้ไปแล้วเหมือนกับบ้านหลังนี้ที่เราปลูกต้นไม้หรือรักใครสักคนหนึ่งไปเนี่ยแต่มันพังทลายลงไปเหมือนกับไพ่ The Tower นะครับคุณอาจจะเสียใจเจ็บปวดนะครับหรือเลิกลากันไปแล้ว แต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคนที่เลือกไพ่ชุดนี้ random มาเจอเนี่ยคือการเริ่มต้นความรักใหม่ที่ ปลูกแล้วดีกว่าเดิมอะมันผิดพลาดไปแล้วเราแก้ไขมาได้ดีกว่าเดิมด้วยมือของคุณด้วยการกระทำของคุณเองฉะนั้นคนที่ random มาเจอคลิปนี้ขอตอบแบบนี้เลยว่าคุณสามารถซ่อมแซมมันหรือว่าเริ่มต้นชีวิตใหม่เริ่มต้นความรักใหม่ต่อกันได้นะคนที่มีปัญหากันไปเนี่ยก็จะกลับมาเพราะอยู่ด้วยกันอย่างร่มเงาอยู่ด้วยกันมาอย่างยาวนานนะครับปลูกพืชยังไงก็ต้องได้ผลอย่างนั้นน่ะเหมือนเราทำดีมาตลอดเชื่อมั่นในการกระทำของตัวเองเอาไว้อันนี้ไพ่ค่อนข้างจะบอกแบบนั้นสุดท้ายคนรักของคุณก็จะกลับมาเพราะนี่คือต้นไม้นี่คือความรักที่เหมือนกับภูผาภูเขาท้องฟ้าต้นไม้ที่เป็นหนึ่งเดียวกันระหว่างคุณสองคนที่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมกลับมามั่นคงต่อกันอีกเขาอยากจะบอกว่ายังไงเขาก็จะกลับมาหาคุณอย่างแน่นอนนี่คือสิ่งที่จะบอกคุณด้วยที่ random มาเจอแต่ถ้าเกิดใครโสดอยู่ก็ตามหรือเลิกราคนรักไปแล้วนะครับไม่จะกลับไปอีกเนี่ย นี่คือสิ่งที่เริ่มต้นใหม่ของคุณครับคุณทำดีมาตลอดไพ่ค่อนข้างจะบอกว่าทำดีแล้วทำต่อไปเชื่อมั่นในการกระทำของตัวเองแค่นั้นแหละครับ ก็ขอบคุณที่คนที่เข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ด้วยนะครับและถ้าเกิดใครต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ